สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ โดยครูตาค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 หินและซากดึกดำบรรพ์ค่ะ เรื่องวัฏจักรหินค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะเป็นการทบทวนความรู้ของชั่วโมงที่ผ่านมากันนะคะ โดยการเล่นเกมผ่านเว็บ kahoot.it นะคะ เด็กๆเตรียมตัวรับรหัสจากครูตาได้เลยนะคะ เตรียมพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะคะ
เริ่มเลย
โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะคะ
Recording in progress
สวัสดีเด็กๆนะคะ สวัสดี วิชาครูตาวันนี้มีเกมให้เล่น <laughs> 3 รางวัลคะแนนสูงสุดรับไปเลย โอเคนะ
ค่ะ
โอเคก่อน สตาร์ทแล้วนะจ๊ะ30 คน 30 คนที่เข้ามาคุณก็จะได้ 3 ในนี้ไปแล้วนะจ๊ะ ไปเลยค่ะ
ของหนูยังหมุนติ้วอยู่เลยครู
อันนี้ตัวใครตัวมันเด้อ พร้อมไหมจ๊ะ
3 2 1
เจอไหมคะ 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 กดเลยค่ะ
ข้อที่หนึ่งอ่ะ
ไม่อ่านให้นะ วันนี้ไม่อ่านให้นะ
ครูพูดโจทย์ให้หน่อยได้ไหมคะ
จำแนกหินโดยใช้เกณฑ์ใดสีแดง
มันไม่มีโจทย์ขึ้นให้ค่ะครู
ความสวยของหิน
มันไม่มี
สีฟ้าลักษณะการเกิด สีเหลืองการผุทับถม สีเขียวลักษณะเนื้อสาร แล้วข้อ
มันชอบหมุนอ่ะคุณหมุนน่ะ
20 วิ 20 วิ อ้าว
ผิด
โอ้ยใครมาเร็ว ใครมาเร็ว ใครมาเร็ว ก็คือการจำแนกหินจะต้องใช้เกณฑ์อะไรคะลูก ลักษณะการเกิดนะคะ ต่อไปค่ะ ว้าว กิตติพัฒน์ กิตติพัฒน์เบล นี่ scoreboard นะจ๊ะ ดู scoreboard ตัวเองเด้อ หินไลโอไลท์ จัดอยู่ในหินประเภทไหนคะ หินอัคนี หินตะกอน หินแปร หินภูเขาไฟค่ะลูก เร็วค่ะลูกค่ะ เร็วค่ะ เหลือ5 วิแล้วค่ะ5 วิแล้ว จัดอยู่ในหินอัคนีนะคะ โอ้ตอบถูกน้อยจังเลยข้อนี้ อ่ะดูสกอร์บอร์ด ใครขึ้นมาใครขึ้นมา กิติพัฒน์เบล โอเค โอ้แชมป์กูตานี่ หินกรวดมนจัดอยู่ในหิน ประเภทไหนคะ หินแปร หินตะกอน หินเหล็กไฟ หินอัคนีค่ะ เร็วค่ะลูกเร็วค่ะ รัวรัว เอาเหลือ4 วิลูก4 วิเร็วๆ4 วิสุดท้าย3 วิ2 1 0คุณรอ ว้าวข้อนี้ตอบถูกกันหมดทุกคนเลยหินกรวดมนก็คือหินที่ใส่ในตู้ปลาหนูใช่ไหมคะถ้าใครสังเกตนะอันเล็กๆใช่ไหมอยู่ในที่จัดสวนถูกไหมคะลูกถูกไหมคะ นะคะนี่เราจะเจอบ่อย นะคะ15 ข้อ แคปหน้าจอ
U T O
ได้หนึ่งค่ะได้ที่หนึ่งพัชระเอาปรบมือให้เพื่อนด้วยเก่งมากที่สองกับที่สามก็เก่งแล้ว เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากนะคะ ยินดีกับพัชระ เอาไปเลยสีเขียวเลือกให้ กิติพัฒน์ สีส้ม เบลได้สีชมพู โอเคไหมอ่ะแคป ของตัวเองด้วยอ่ะที่หนึ่งที่หนึ่ง ที่หนึ่งแคปของตัวเองด้วยนะคะพัชระ
ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆวันนี้สนุกกันไหมคะ แล้วพบกันชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ